ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมโดยใช้ สื่อประเภทวิดีทัศน์นะฮะดิจิทัลหรือวิดีโอนั่นเองนะครับ คราวนี้ ในการใช้โปรแกรมประเภทตัดต่อวิดีโอเนี่ย ปัจจุบันมันมีหลายโปรแกรมนะครับที่สามารถใช้งานได้ ซึ่งบางโปรแกรมก็เสียเงินนะฮะ บางโปรแกรมก็ฟรีนะครับ เดี๋ยวในคอร์สนี้นะครับ อาจารย์จะพาใช้โปรแกรมตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ ในระยะเวลา 90 วันนะครับ มันชื่อว่าโปรแกรม Lightworks นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้ประสิทธิภาพของมันเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะ เหมือนกับโปรแกรมที่มืออาชีพเขาใช้กันเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากให้พวกเราได้ลองตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นประโยชน์ต่อ อนาคตของพวกเราเองนะครับอ่ะ มาลองดูกันเลยดีกว่านะฮะ ตั้งแต่ขั้นตอนการติดตั้งกันเลยนะครับ โอเค นะฮะ เอาละเราก็เข้าไปที่ เว็บของ Lightworks ได้เลยนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะฮะ เว็บนี้ชื่อว่า lwks.com นะครับ หรือถ้าเราจะพิมพ์ใน Google หาแบบนี้ก็ได้นะครับ Lightworks Video นะฮะ ตัวนี้นะครับ เราก็หาตัวที่เป็นเนี่ย เห็นไหมครับ ลิงก์แรกเลย Lightworks Easy to use Pro Video Editing Software นะฮะ อ่ะ มาโอเคนะฮะ เราก็มาที่หน้าของเราคือตรงนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับ อะไรครับ สมัคร สมาชิกตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีคำว่า sign in หนูก็สมัครเข้าไปพอดีอาจารย์สมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ออกก่อนก็ได้นะครับ พวกเราจะได้ เห็นชัดๆ เนี่ย มันจะมีให้เราใส่ล็อกอินตรงนี้ครับ เราก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ตั้ง password ขึ้นมา password อาจารย์เคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับ ต้องประกอบด้วยตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเลข แล้วก็เครื่องหมายประหลาดนะครับ ใครที่ยังไม่ sign in ก็กด sign up now นะครับ sign up ก็คือสมัครนะฮะ โอเค อาจารย์ก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็มาที่ login นะครับ แล้วก็กด login เข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ หน้าตรงนี้มันจะขึ้นหน้าโปรไฟล์ตอนแรกของเราที่เป็น Product นะครับ เป็นตัว Product แล้วเราก็มากดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็เลือกดาวน์โหลดอาจารย์ดาวน์โหลดเป็นตัวนี้นะครับสำหรับ Windows เราก็กดลงมาเลยปึ้งนะฮะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์นะครับ หน้าตาแบบนี้นี่อาจารย์โหลดมาแล้วนะเมื่อกี้นะครับ เป็นรูปปลาฉลามนะฮะก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาติดตั้งกันเลยนะครับ เราก็เดี๋ยวมันคลิกเลย นะฮะ กดถัดไปนะครับ เลือกฉัน ยอมรับข้อตกลงกดถัดไปนะครับ ก็ default ตามนี้เลยนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ก็อยู่ที่ Drive C Program Files นั่นเองนะครับ Lightworks ก็ตามนี้เลยครับ กดถัดไป กดติดตั้งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ มันจะมีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอบางตัวเช่น Premiere นะฮะหรือ Vegas นะครับ พวกนี้จะเป็นโปรแกรมที่เสียตังค์นะ เราลองฝึก ไปก่อนได้ก็ดีนะฮะ หรือถ้าเกิดเอาเป็นเวอร์ชันฟรีก็ใช้ Lightworks ก็ดีครับ ใช้งานไม่ต่างกันนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ เสร็จสิ้นแล้วกดถัดไปนะครับ กดเสร็จสิ้นนะฮะ เอาละมาเปิดโปรแกรมดูซิLightworks Lightworks โอเคนะฮะ มันก็จะขึ้นมาช่องลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติการติดตั้งครั้งแรกเนี่ย มันจะให้เรากด activate นะครับ มันจะให้เราใส่ ตัว เขาเรียกอะไรนะครับ อีเมลกับ password ที่เราสมัครนะครับ เพื่อทำการ activate ในครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นโปรเจกต์ที่อาจารย์ test บางอย่างนะฮะ <coughs> ซึ่งมันลบไปได้นะ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็ให้วันนี้ให้เราลองติดตั้งให้เสร็จนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถกด create ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ลองสร้างกัน เช่นอาจารย์ตั้งชื่อว่า project 2นะครับ กด create เราก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ไม่ยากใช้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สวัสดีครับ